นะครับขอโอกาสพระเถระใช้เสียง ขอโอกาสทำปฏิสันถานก่อนนะครับ ก่อนที่พระวิทยากรจะพร้อมกันนะครับแต่จริงๆก็ได้เวลาแล้วนะครับแต่ท่านอาจจะติดธุระอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเวลากระชั้นชิด นะครับช่วงหลังเพลนะครับก็อาจจะทำกิจส่วนตัวอยู่ ก็อาบัติสังฆาทิเศษนะครับก็อย่างที่เราได้ฟังไปแล้ว3สิกขาบทนะครับโอ้โหเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวนะครับใกล้ตัวมากๆเลยเพราะอะไร เรายังเป็นผู้ที่ไม่ปราศจากราคะใช่ไหมครับ ความกำหนัดยินดีในกามก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่ทุกๆวันนะครับทำไมจะต้องมีอาบัติสังฆาทิเศษบัญญัติเอาไว้ด้วยก็เพื่อประโยชน์แก่การกันตรงนี้แหละครับถ้าไม่มีเป็นยังไงล่ะครับก็เหมือนฆราวาสนะครับสามารถ ปล่อยสุกะหรือทำอสุจิให้เคลื่อนเนี่ยโดยที่ไม่มีโทษอะไรนะครับหรือว่าจะเป็นโทษเบาก็เพียงแสดงอาบัติแล้วตกนี่ก็จะทำให้ โอ้มันดูไม่ น่าเคารพใช่ไหมครับดูแล้วกิเลสก็ยังไม่ถูก กันเอาไว้มากเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยพระองค์บัญญัติเป็นอาบัติสังฆาทิเศษที่จะต้องมีการ อยู่กรรมก่อนจึงจะพ้นจากอาบัติได้นะครับอยู่กรรมไม่ใช่ว่าอยู่กรรมแล้วก็จะพ้นเลยนะครับจะต้องปรารถนาสงฆ์20 คนนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับสงฆ์ที่อุปสมบทขึ้นนะครับคือภิกษุที่ อุปสมบทด้วยยติจตุตกรรมมวาจานะครับถึงพร้อมด้วยสมบัติ5เมื่อเป็นภิกษุแล้วก็ได้ภิกษุเหล่านั้นแหละมานั่ง ยินยอมให้เราได้เป็นผู้ที่ พ้นจากอาบัติคือเรียกเราเข้ามาสู่ความเป็นปกตินะครับหลังจากที่เราอยู่ประพฤติ เรียบร้อยแล้วก็ พูดเรื่องการอยู่ประพฤติปริวาสสักหน่อยนึงนะครับ พูดเรื่องการต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วไปจะทำยังไงต่ออย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับคือว่า ต้องแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่า บางทีเราคิดว่าเอ้ยบางทีไม่ต้องหรอกแต่เขาว่ากันว่าถ้าอยู่ประพฤติปริวาสเนี่ยนะ ศีลจะบริสุทธิ์นะผมเคยได้ยินมาอย่างนี้เหมือนกันนะครับตอนบวชใหม่ๆโอ้ถ้าเกิดออกพรรษาแล้วจะต้องไปเข้าปริวาสกันชำระศีลว่าอย่างนั้นนะครับชำระศีลให้บริสุทธิ์ แต่เมื่อ เราหรือภิกษุเนี่ยไม่ได้มีการต้องอาบัติสังฆาทิเศษข้อใดข้อหนึ่งนะครับใน13ข้อที่พระองค์ทรงบัญญัติเอาไว้เนี่ย กิจในการอยู่ปริวาสก็ไม่มีนะครับ แม้แต่ต้องแล้วนั่นแหละนะครับต้องอาบัติข้อใดข้อหนึ่งนั่นแหละไปแล้ว แต่ไม่ได้มีการปกปิดไว้นะครับ คือเปิดเผยนะครับรู้ว่าตนเองต้องอาบัตินะครับอย่างเช่นว่ารู้ว่าตนเองต้องทำ อสุจิให้เคลื่อนเนี่ยนะครับด้วยความตั้งใจ ก็ไปบอกอาบัตินะครับแล้วก็ขอกรรมวาจาจาก พระกรรมวาจาจารย์นะครับโดยมีพระภิกษุ4รูปนะครับนั่งร่วมทำสังฆกรรม เมื่ออย่างนี้ก็ไม่มีกิจที่จะต้องอยู่ปริวาสนะครับก็อยู่ประพฤติมานัตไปเลย6ราตรีนะครับ แต่คาถาอาจารย์ท่านก็แนะนำว่าให้เพิ่มสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าบางทีเมื่อมันมีเหตุให้ นับราตรีไม่ได้หรือที่เรียกกันตาม สำนวน พระวินัยก็คือรัติเฉทนะครับคือมันรับราตรีไม่ได้ ก็ทำให้แม้แต่อยู่ไปแล้วนะครับเราอยู่6นะ เราอยู่ครบ6วันไปแล้วนะครับ ครบ6ราตรีไปแล้วแต่ดันมีราตรีใดราตรีหนึ่งนั่นแหละบกพร่องนะครับ คือเราไม่สามารถที่จะนับวันได้โดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งมีหลายอย่างนะครับก็ยังไม่ลงรายละเอียดในวันนี้ เมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแล้วก็ไปขอพระสงฆ์ออกอัพภานครับ ไปนั่งนะครับมีพระนิมนต์พระมา20รูปนะครับแล้วก็สวดกรรมวาจาออกอัพภานให้กับเราหลังจากที่เราอยู่ประพฤติครบแล้ว6วันนะครับมานัดนั้น แต่จริงๆมันไม่ครบไงครับมันมีราตรีขาดไปหนึ่งนะครับอาจจะได้5แบบนี้นะครับ ก็ไม่ชื่อว่าเราเป็นผู้ที่บริสุทธิ์จากอาบัติสังฆาทิเสสนะครับก็ยังชื่อว่าเรา ยังไม่บริสุทธิ์นะครับ ก็คือต้องไปประพฤติให้ครบนั่นแหละ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยแนะนำว่าให้ประพฤติเกินๆเอาไว้นะครับสบายใจดีแต่อย่างที่ช่วงเช้ามีนะครับว่าเอ๊ะถ้ามันไม่ได้ต้องอ่ะจะไปขอเอาไว้ก่อนได้ไหม นะครับไปขอแล้วก็จะไปประพฤติให้มันบริสุทธิ์อ่ะ ทีนี้มันก็มีอย่างหนึ่งคือว่า ในการทำสังฆกรรมนะครับคือ พระวินัยธรหรือผู้ที่จะให้กรรมวาจาเนี่ยจะไม่ให้กรรมวาจาที่ไม่เป็นจริงนะครับคือมันเขาก็เรียกว่า มันก็ไม่สมบูรณ์นะครับคืออย่างเช่นยกตัวอย่างว่า ไม่ได้เป็นอาบัตินะครับ แต่ก็ไปบอกว่าเป็นอาบัติแล้วก็ไปขอกรรมวาจาไอ้กรรมวาจานั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับคุณจะไปประพฤติบริวาสอยู่สัก1 ปีก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะครับเพราะมันไม่ได้มีอาบัติอะไร ครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องสอบสวนทวนถามนะครับจากการเล่าเรียนอย่างนี้ก่อนแหละเป็นเบื้องต้นนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในเบื้องแรกว่า เราเนี่ยเข้าข่ายไหม เข้าข่ายในลักษณะที่จะต้องอาบัติสังฆาทิเสสหรือยัง เมื่อเกิดความสงสัยว่าโอ้มันใกล้เคียงเหมือนกันนะเราเนี่ยเคยทำพฤติกรรมแบบนั้นอยู่ก็เข้าไปปรึกษาพระวินัยธรนะครับคือผู้ที่รู้ศึกษาวินัยมานะท่านก็จะสอบสวนทวนถามอีกทีหนึ่ง พอสอบสวนทวนถามแล้วท่านก็จะวินิจฉัยให้เรา เมื่อท่านตัดสินใจได้ว่าโอ้เราเนี่ยต้องอาบัติจริงๆท่านก็จะประกอบกรรมวาจาที่สมควรกับอาบัติให้กับเรา อย่างเช่นเราไม่ได้ปกปิดเอาไว้ท่านก็จะสวดมานัตให้เราเลยนะครับหรือเราปกปิดเอาไว้ท่านก็จะสวด ปริวาสให้เรา ตามแต่ลักษณะที่เราปกปิดเอาไว้นะครับก็มีหลายอย่างนะปริวาสนะครับ มีการประพฤติหลายอย่างมีกรรมวาจาหลายแบบตามแต่ละคนที่ปกปิดเอาไว้นะครับหรือลักษณะที่ต้องแม้แต่ต้องไปแล้วขอกรรมวาจาไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ออกจากอาบัติคือยังไม่ได้ออกจาก ยังไม่ได้ขออภานนะครับยังไม่ได้มีพระภิกษุสงฆ์สวดอภานให้ก็ไปต้องอาบัติสังฆาทิเสสเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับจะเป็นข้อเดิมก็แล้วแต่หรือเป็นข้อใหม่ก็แล้วแต่นะครับก็จะต้องมีการไปขอกรรมวาจาใหม่อีกนะครับ นั่นก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับกรรมวาจาไปนะครับ ครับงั้นก็เดี๋ยวจะ เวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควรนะครับพระภิกษุสามเณรก็เริ่มเข้าสู่ที่ประชุมกัน หนาตามากขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะขอ ดำเนิน รายการต่อเลยนะครับจากที่เมื่อเช้าจบสิกขาบทที่3ของ สังฆาทิเสสนะครับก็นิมนต์อาจารย์มหาสมบูรณ์นะครับ โอ้เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะครับ
ขอโอกาสพระเถระครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ทำวัดพระเถระครับอาจารย์นิคมสาธุ ครับในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับสังฆาทิเสสนะครับยังไม่จบง่ายๆครับมีถึง13ข้อนะครับแต่ว่าผ่านไปแล้ว3ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่เหลือนี่จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างอาจารย์ผู้เป็นวิทยากรวันนี้ก็ มีพระอาจารย์มหาสมบูรณ์นะครับฉันทโกซึ่งก็เป็นพระอาจารย์สอนพระอภิธรรมฉะนั้นก็ ในช่วงต่อไปก็ นิมนต์พระอาจารย์ได้เป็นวิทยากรให้ความรู้ก็ขออาราธนาครับ
ขอโอกาสพระเถระนะครับในการกล่าวธรรมกล่าววินัย